ซื้อหลักพันขายหลักพัน วันนี้เหรียญพระครูยานวิสิทธิ์นะครับ น่าจะสร้างราวปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เป็นแผ่นปั๊ม รูปเหมือนพระครูยานวิสิทธิ์หรือหลวงปู่สิงห์วัดป่าสาละวัน ว่ากันว่าเหรียญนี้ทันท่านนะครับ อันนี้เป็นยันนกใหญ่ นกใหญ่ดูยังไงนะครับ ก็คือนก ยันนกเนี่ยจะเต็มนะครับ ทางขวามือเนี่ยจะเป็นยันนกเล็กเห็นไหม อ่า อันนี้นกเล็ก อันนี้นกใหญ่ นกใหญ่จะมีคำว่านาตรงนี้ มีนาขาดนาเต็มอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะมีห่วงเชื่อมตรงนี้ เบสิกธรรมชาติรอยปิ้นนะครับ รอยปิ้น ความคมชัดของเหรียญ ผิวรมดำต้องได้ ปัจจุบันมีเหรียญเก๊แล้ว ซื้อหลักพัน ขายหลักพัน องค์นี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายไปแล้วในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดังนั้นกำไรอยู่แล้ว สามร้อย บาท ขอบคุณครับ